การหามุมภายนอกหกเหลี่ยม หาอย่างไรมาดูกันนะครับโอ้โหข้อนี้เป็นมุมทั้งหมดหกเหลี่ยมนะครับอ่าวิธีการง่ายๆเลยนะครับ แค่ขีดสองขีดแล้วอ๋อทันทีนะฮะนี่มาดูกันครับอ่ะขีดมาขีดที่หนึ่งฟืบขีดที่สองฟืบกลายเป็นสี่เหลี่ยมละเห็นไหม กลายเป็นสี่เหลี่ยม A B C D โอ้โห เรารู้แน่ๆว่ามุมภายในสี่เหลี่ยมเนี่ยบวกกันต้องได้อะไรครับมุมนี้มุมนี้มุมนี้บวกกันสามร้อยหกสิบไม่แง่เลยอ่ะมุมที่เหลือสมมุติตัวแปรไปเช่น สมมุติว่ามุมนี้ให้เป็น A ก็ได้ มุมนี้เป็น A มุมนี้เป็น B อ่าตรงนี้เหลือเนี่ยให้เป็น C แล้วกันนี่เป็นอะไรครับ D dog อ่าสมมตินะ อืมโหจะหามุม X ไงวะเนี่ย อ่าเริ่มต้นนะครับจับมุมทั้งหมดสี่มุมนี้นะครับบวกกันมุมที่หนึ่งคือตัวนี้นะฟืบนะ A บวกยี่สิบเจ็ด มุมที่สองคือนี้ B บวกยี่สิบหกนี่มุมที่สามคือตัวนี้เอ่อ C บวกยี่สิบสี่ มุมที่สี่คือตัวนี้นะตัวนี้นะตัวนี้นะ เอ่อ D dog บวกกับยี่สิบสามนะครับ บวกกันทั้งหมดนี้นะครับได้สามร้อยหกสิบองศานี่คือมุมภายใน สี่เหลี่ยมนะฮะ จากนั้นเอ่อก็จะเหลือตัวแปรมี A มี B มี C มี D บวกกันนะ เอ่อตัวนี้บวกกันเท่าไหร่นะได้ห้าสิบ ห้าสิบสาม ตรงนี้บวกกันได้สี่สิบเจ็ดอ่าตัวนี้บวกกันก็เลยกลายเป็นหนึ่งร้อยพอดีพอดีว้าวลงตัวเหรอเนี่ยสบายใจละ นั้น A B C D บวกกันเท่าไหร่ครับตัวนี้ก็ย้ายลบเอ่อหนึ่งร้อยไปลบก็กลายเป็นสองร้อยหกสิบนั่นเองนะฮะ ติดไว้ก่อนเป็นสมการที่หนึ่งอ่า จากนั้นเดี๋ยวเรามาดูครับว่าสมการไหนจะหาอะไรได้อ๋อเห็นไหมครับเห็นไหมเห็นไหม อันนี้นี่นี่ตรงนี้นี่นี่นี่ตรงนี้เห็นไหมเห็นสามเหลี่ยมนี้นะเห็นสามเหลี่ยมนี้นะ เห็นสามเหลี่ยมตรงนี้นะเห็นสามเหลี่ยมนะมุมภายในสามเหลี่ยมบวกกันได้อะไรนะฮะ บวกกันได้ร้อยแปดสิบอ่าดูสามเหลี่ยมนะฮะอันนี้เป็น E แล้วกันนะดูสามเหลี่ยม B E C นะ B E C นะ B E C มุมภายในบวกกันนะอ่ายี่สิบห้า บวก C บวก D เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบใช่ไหม เราจะได้ C D บวกกันนะครับก็เอายี่สิบห้าไปลบ นะก็จะกลายเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบห้านี่นี่เป็นสมการที่สองครับ อืมโอ้เราย้อนกลับได้เราย้อนกลับไปเป็น ซี ดี เนี่ยนี่คือ ซี ดี ใช่ไหม นะเดี๋ยวเราจัดการสมการที่หนึ่งก่อนจากสมการที่หนึ่งเนี่ยมี A มี B และ รวบครับ รวบ ซี ดี เนี่ย ให้แปลงเป็นร้อยอะไรร้อยห้าห้าตามนี้ฮะ ตามนี้นะฮะโอเคไหมตามนี้นะ A บวก B บวก A บวก B บวกหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเท่ากับสองร้อยหกสิบหก จากนั้นเราก็จัดการย้ายข้างจากบวกมาลบ นะ A บวก B ได้เท่าไหร่ฮะสองร้อยหกสิบมาลบกับหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ก็จะเหลือหนึ่งร้อยห้าองศาพอดีพอดีนะฮะนี่ A บวก B อ่าเป็นสมการที่สามแล้วโหสมการเยอะแยะทำยังไงดี โอ้ไม่ยากละ เป้าหมายสุดท้ายอ่าสมมติว่าดูมุมนี้นะอยากได้มุม x ใช่ไหม มุม x นี้อ่า A B C D E F แล้วกันมุม F นะฮะ จากสามเหลี่ยม A F D dog นะ นี่ไง นี่ไงตรงนี้มันเป็นสามเหลี่ยมใช่ไหมสามเหลี่ยมนะสามเหลี่ยมนะ มุมภายในบวกกันนะมีอะไรบ้างมี A B X บวกกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบนั่นแน่ นี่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 อะไรเนี่ยนี่อะไรนี่อะไรนี่อะไร นี่อะไรนี่อะไร A B ใช่ไหม A B บวกกันได้ร้อยอะไร ร้อยห้าแทนสิครับรออะไรอยู่นะครับอืมงั้น x เลยตอบอะไรเอาหนึ่งร้อยห้าไปลบกับร้อยอะไรครับ ร้อยแปดสิบนะลบกันคำตอบคือ เจ็ดสิบห้าองศานั่นเองโอเค